สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์ข่าวนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินของโลกนะครับในปีนี้นะ 2025 นะครับ โรคระบาดในปี 2025 เนี่ยนะครับจะซ้ำเติมเศรษฐกิจอย่างไรนะครับ คือเค้ารางนะครับของโรคระบาดเกิดใหม่แล้วก็โรคระบาดเดิมนะที่เรียกว่าเคยคุกคามโลกมาก่อนในอดีตแต่กลับมาระบาดใหม่แล้วก็เชื้อเนี่ยดูเหมือนดื้อยามากกว่าเดิม เรียกว่าเป็นสัญญาณภัยคุกคามต่อประชากรโลกนะครับในปี 2025 นี้อีกรอบหนึ่งนะครับหลังการระบาดของโควิด -19 นะที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับพบการระบาดของโรคปอดบวม นะที่เขาเรียกว่า HMPV นะหรือว่า เขาเรียกว่าคล้ายๆกับ pneumonia นะครับแล้ว metapneumonia ในมนุษย์นะครับที่เกิดการระบาดในประเทศจีนหลังปีใหม่ ซึ่งภาพข่าวที่ปรากฏออกมาเนี่ยคล้ายนะช่วงการระบาดของโควิด -19 นะครับเมื่อประชาชนชาวจีนเนี่ย ได้เขาเรียกว่าระดมกันเข้าไปตรวจรักษานะครับในโรงพยาบาลเต็มไปหมดนะ จนเกิดการตั้งคำถามของการระบาดโรครอบใหม่หรือไม่นะครับในปี 2025 นี้นะ ก็ต้องบอกว่านะครับต้องป้องกันและควบคุมสถานการณ์โรคระบาดให้ดีนะในปี 2025 นะครับเพราะว่า บริบทสิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจการเงินในปี 2025 เนี่ยมันต่างจากปี 2020 มากเลย เนื่องจากว่ามันมีความเปราะบางมากกว่ากันมากนะฮะ หากเกิดโรคระบาดในปี 2025 แล้วควบคุมไม่ได้เนี่ยมันจะซ้ำเติมความเปราะบางทางเศรษฐกิจการเงิน และมันก็จะไม่สามารถใช้มาตรการล็อกดาวน์นะครับได้เหมือนเดิมอีกนะซึ่งแปลว่า สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคเนี่ยนะครับอาจจะควบคุมได้ยากกว่าประสิทธิผลการดูแลผู้ป่วยในกรณีการระบาดอย่างรุนแรงเนี่ย ก็จะแย่กว่านะครับสมัยโควิดเนี่ยอย่างแน่นอนนะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยก็เรียกว่าแบ่งรับแบ่งสู้แล้วครับก็จะต้องเอาเศรษฐกิจการเงินไว้เป็นอันดับแรก นะภาระการดูแลสุขภาพเนี่ยจึงเป็นของประชาชนแต่ละบุคคลกันเองนะครับที่ต้องดูแลนะ นี่คือสิ่งที่มองเห็นแล้วมาเตือนกันนะครับว่าหากโรคระบาด 2025 เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วคุมไม่อยู่จริงนะ ต้องบอกว่ามันซ้ำเติมเศรษฐกิจแล้วมันจะวนกลับมานะรัฐบาลก็จะเอาเศรษฐกิจก็จะสามารถดูแลประชาชนได้ลดน้อยลงนะการระบาดของโรคอาจจะรุนแรงขึ้นนะมีการสูญเสียมากขึ้นก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับต้องฝึกให้เคยชินในการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ การป้องกันต่างๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ